สวัสดีครับดร.ตีครับ วันนี้ก็ได้มายืนอยู่ที่อิงทานรีสอร์ทนะครับ เพราะว่าเรามีงานสัมมนาทางธุรกิจให้สมาชิกของเรานะครับ มาเติมองค์ความรู้จากมืออาชีพหลาย ๆ ภาคส่วน ทุกท่านทราบอยู่แล้วนะครับ จุดแข็งของบริษัท T1 TEAM ก็คือผลิตภัณฑ์ แต่ผลิตภัณฑ์จะดีแค่ไหนมันไม่มีขาเดินไปเองนะครับ เราต้องอาศัยผู้นำทุกท่าน เราถึงจะมาเติมเต็มองค์ความรู้ตรงนี้ในการที่จะบอกต่อให้กับกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย แล้วก็เนี่ยเรามาเรียนรู้ทักษะตรงนี้กัน ผลิตภัณฑ์เป็นตัวนำเราเพียงแค่มาเสริมองค์ความรู้เพื่อให้ท่านประสบผลสำเร็จอย่างยั่งยืนและยาวนานตลอดไป ผมก็หวังว่าหลังจากที่จบจากคอร์สนี้ไปแล้ว ทุกท่านจะเปลี่ยนชีวิตไปอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ก็คือนอกจากที่สุขภาพที่ดีแล้วยังมีรายได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะโฟกัสเติมเต็มความสุขในชีวิตประจำวันได้ด้วยสำหรับคนที่พลาดโอกาสนี้นะครับ จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทางบริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เราอาจจะมีการจัดเพิ่มเติมขึ้นมาในโอกาสต่อไป แล้วพบกันกับสัมมนาครั้งต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ